สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังนะคะเป็นสตรอเบอรี่เขาเรียกกันว่า strawberry cream cheese bun นะคะมีครีมชีสแล้วก็มีแยมสตรอเบอรี่นะคะขนมปังนุ่มๆความนุ่มนะคะนี่นุ่มมากๆแล้วก็นี่มีทั้งครีมชีสแล้วก็แยมสตรอเบอรี่ด้านในนะคะนะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ไข่นะคะเราจะใช้ครึ่งฟองหรือประมาณ25กรัมนะคะ จากนั้นใส่ลงไปครึ่งนึงค่ะหรือประมาณ25กรัมนะคะ แบบนี้นะคะ นมค่ะ น้ำค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ใครชอบเนยหอมๆใช้เนยแทนน้ำมันพืชก็ได้นะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ยีสต์ค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ จากนั้นนะคะ นวดจนเป็นฟิล์มหรืออย่างน้อยแป้งจะต้องเนียนดีนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะผสม ให้เขาเข้ากันดีก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะนวดต่อด้วยมือนะคะ สูตรนี้นะคะเราสามารถนวดแป้งด้วยมือก็ได้หรือเราสามารถนวดแป้งด้วยเครื่องทำขนมปังเครื่องนวดแป้งได้เลยนะคะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ สูตรนี้นะคะค่อนข้างเล็กนะคะนวดด้วยมือเนี่ยสบายๆแต่ถ้าใครใช้เครื่องนะคะเครื่องทำขนมปังหรือเครื่องนวดแป้งนะคะอาจจะต้องทำ2สูตรนะคะเพราะว่าเล็กมากๆนะคะเปิ้ลจะนวดสลับฟากแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนแป้งเนียนหรือว่าขึ้นฟิล์มดีนะคะ นวดนะคะประมาณ 20 นาทีได้นะคะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนวดด้วยแล้วก็จับฟาดด้วยนะคะสลับกัน ตอนนี้แป้งก็เนียนดีแล้วนะคะ นะเดี๋ยวติดมือเล็กน้อยแต่ว่าไม่เยอะนะคะเดี๋ยวเราเอาแป้งขึ้นจากโถเลยนะคะมันไม่ได้ เผื่อใครอยากจะเช็คฟิล์มก็นี่ ไม่ได้นวดจนฟิล์มมากนะคะประมาณนี้ แต่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ใครนวดด้วยเครื่องนะคะด้วยเครื่องผสมอาหารหรือเครื่องนวดขนมปังเนี่ยจะนวดจนฟิล์มเลยก็ได้นะคะโด นิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นดีนะคะเนี่ยยืดหยุ่นดีแล้วใช้ได้ ใส่น้ำมันพืชนะคะเล็กน้อยค่ะ นิดเดียว นะคะประมาณสักครึ่งช้อนชาทาโถให้ทั่วแล้วก็ ทาด้านบนโดด้วยนะคะลูบโดให้ตึงนะคะเราจะพักแป้งประมาณ1ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะถ้าอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะถ้าอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งพองขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งนะคะเป็น6ก้อนนะคะ ก้อนละประมาณ 46-47 กรัมนะคะโดยประมาณ ทั้งหมด6ก้อนนะคะ จากนั้นนะคะครึ่งกลมค่ะ โอเคเมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะเราจะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวสักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาออกมารีดแป้งกันนะคะหยิบมาทีละ1ชิ้นนะคะรีดเป็นวงกลมธรรมดาเลยค่ะขนาดประมาณ12เซนได้นะคะ 10-12 เซนรีดเป็นวงกลม ธรรมดาแบบนี้นะคะก็ขนาดนี้ประมาณ1ความยาวก็พอๆกับที่ตัดแป้งนะคะก็คือประมาณ 10-12 เซนจากนั้นนะคะนำไปวางเรียงบนถาดอบค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะทั้ง6ชิ้นนะคะจากนั้นนะคะตรงกลาง ใช้ มือกดนะคะให้เขาเป็น คล้ายๆหลุมๆนิดนึงนะคะให้ตรงกลางเนี่ยบาง นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ไส้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักแป้งนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่พักแป้งนะคะเราจะมาผสมครีมชีสนะคะอันนี้คือครีมชีสนะคะ นิ่มเล็กน้อยนะคะกับน้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้ำตาลไอซิ่งเปิ้ลจะไม่ได้ใส่เยอะมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่แยมด้วยเดี๋ยวจะหวานเกินแต่ถ้าใครชอบหวานๆก็เพิ่มน้ำตาลไอซิ่ง ไปได้นะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะคะพักเอาไว้ค่ะ ตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะใช้ก้นแก้วนะคะจุ่มแป้ง แบบนี้นะคะเพื่อการติดนะแล้วกดลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ กดลงไปตรงกลางนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ครีมชีสนะคะที่เราทำเอาไว้นะคะ แบ่งให้ได้เท่าๆกันนะคะทั้ง6ชิ้น ใช้ช้อนนะคะค่อยๆเกลี่ยให้เต็มหลุม เราจะใส่แยมสตรอเบอรี่หรือ filling ก็ได้นะคะตรงกลางค่ะ ก็ใส่ประมาณ1ช้อนเช่นกันนะคะ แยมเปิ้ลดูข้นๆเพราะว่าเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วใช้เลยนะคะไม่ได้วางไว้ให้เขาอ่อนตัวลง จากนั้นนะคะเมื่อเราใส่แยมเรียบร้อยแล้วนะคะให้ไปเริ่มทำความร้อนที่เตาอบไว้ได้เลยนะเมื่อเตาอบร้อนได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอาขนมปังเข้าอบค่ะก่อนอบนะคะเราจะทาหน้าด้วยไข่ที่เหลือนะคะใส่นมไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ทาบางๆด้านข้างนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเตาร้อนได้ที่แล้วนะคะก็นำขนมปังเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆนะคะขนมปังตัวนี้นะคะเราจะอบไฟแรงแต่ระยะเวลาสั้นๆนะคะเพื่อไม่ให้แยมเขาเดือดแล้วล้นออกมานะคะเดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะเมื่อขนมปังเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องดีแล้วนะคะเราจะตกแต่งนะคะด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะโรยน้ำตาลไอซิ่งไปรอบๆนะคะโรยตรงที่เป็นขอบนะคะแบบนี้นะคะ ความนุ่มนะคะนี่นุ่มมากๆแล้วก็นี่มีทั้งครีมชีสแล้วก็แยมสตรอเบอรี่ด้านในนะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ